คลิปต่อไป
มา มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ว่าเราจะไปกันไหวไหม แต่อันนี้เป็นการเก็บสถิตินะคะ ถ้าเกิดเอ่อ
อืม
ทางแฟนเพจได้ตอบกลับมาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการเก็บสถิติเพิ่มเติมว่าสิ่งที่อาจารย์ลักษณ์ได้เขียนแล้วก็ได้สอนสั่งสอนอบรมพวกเราเนี่ยเป็น
ค่ะ
อืม
สถิติที่ได้รวบรวมมาแล้ว แล้วท่านก็ได้มาบอกเราต่อ
ค่ะ
ก็เป็นสถิติที่เราเก็บเพิ่มเติม
อ๋อ
ว่าสิ่งเนี้ยถูกต้องในการเก็บถูกไหมคะอืม
ค่ะ ก็ต่อไปนะคะ คุณฝ้ายค่ะ ลัคนาราศีพิจิก มีดาวอาทิตย์
นะ
ดาวพุธสถิตภพพันธุค่ะ
อ่าลัคนาพิจิก
พันธุ
อยู่ในเรือนราหูค่ะ
อยู่ในเรือนราหู
อาทิตย์พุธอยู่ในเรือนราหูค่ะ
เมื่อกี้นี้บอกว่าอะไรนะคะ พุธอยู่ในเรือนราหู ได้ตำแหน่งเทวีโชค และได้ตำแหน่ง่จุลจักรนะคะ
ใช เป็นคนฉลาดค่ะ มองโลกกว้างไกล
อืม
ช่างคิด ช่างจับผิด ช่างสังเกต เอ๊ะ วันนี้ดาวอาทิตย์ดาวพุธมาเป็นคู่ค่ะ เราอาทิตย์พุธเราเด่นมากเลย อาทิตย์พุธเรามาเป็นคู่เลยนะคะ
อืม
อาทิตย์พุธอยู่ในเรือนพันธุเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นคนช่างคิด ช่างจับผิด
อืม
ช่างสังเกต มองโลกกว้างไกล แล้วแถมได้อัมพุเกณฑ์
อืม
อ่า
อืม
เพราะอยู่
อันนี้ลัคนาราศีพิจิก
พิจิกนะคะ
พิจิกพิจิกไงคะ ภพที่สี่
อ๋อใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้อัมพุ
นะ อัมพุเกณฑ์
อัมพุเกณฑ์เพราะฉะนั้นการพูด
อืม
นะ
การเจรจาการติดต่อมักประสบความสำเร็จ
ค่ะ
กีตะ
แล้ว
เป็นเป็นจุดเด่นเลยนะอาจารย์มนทิวา
เกณฑ์ป่ะคะ ได้กีกีตะเกณฑ์
ใช่ เอ่อ ธาตุน้ำ
อากีตาเกณฑ์ใช่ค่ะ
อืม
อืม
กีตะเกณฑ์
นะกีตาเกณฑ์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พิจิกนะเพราะฉะนั้น
ก็
พุธก็ถือว่าเป็นเป็นจุดเด่นเขาเรียกเป็นจุดเด่นในดวง
ใช่
อืม
ชะตาคุณคุณฝ้ายใช่ไหมคะเพราะถ้าทำงาน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในด้านวิชาการนะงานในเรื่องด้านของการติดต่อการ
อืม
ค่ะ
สื่อสารนะดวงนี้จะเป็นคนที่ที่เก่งและมีความรู้ลึก
อืม
อืม
ค่ะ
ในด้านนี้นะคะ
โฆษณาประชาสัมพันธ์
ค่ะ
ได้ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะ
เอ่อ คุณฝ้ายเนี่ยชอบเกี่ยวกับไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆ
นะ ค่ะ
อืม
ชอบเล่นชอบดูชอบคิดชอบอ่ะเหมือนกับที่เราพูดกันพูดกันไปว่าเป็นคนที่ชอบในเรื่องการสนใจในไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆ แล้วแถมดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนการงานด้วย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นหน้าที่การงานคุณเกี่ยวข้องกับเรื่องไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆด้วย
อืม ถูกต้อง
ส่วนใหญ่จะสนใจในสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา โดยเฉพาะช่วงนี้ดาวมฤตยูเล็งลัคนาอยู่นะคะจนถึงเดือนธันวา
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณฝ้ายศึกษาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นไหมคะคุณฝ้าย
เปิดโลกกว้างเลยค่ะ รอบนี้ ใช่ไหมคะ ค่ะ
เราอาจจะพูดสั้นๆกันนิดนึง เพราะเราดูดาวแค่ดวงและสองดวงเท่านั้นนะคะแค่ดาวดวงสองดวงนี้ก็สามารถบอกถึงบทบริบทต่างๆของตัวเราเองได้
ค่ะ
อาจจะเพิ่มดาวจรมานิดนึง
ค่ะ
อย่างเช่นตอนนี้ดาวมฤตยูจรมาตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวานะคะ
อืม ค่ะ
มาสู่มาอยู่ที่เรือนราศีพฤษภนะคะเล็งลัคนาคนราศีพิจิก
ค่ะ
แล้วก็ทับลัคนาคนราศีพฤษภ
ค่ะ อืม
จึงมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างที่จะดูว่าเป็นอย่างไร เราก็ต้องมาดูกันว่าดาวมฤตยูเดิมของคุณฝ้ายอยู่ที่ไหนนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาเราก็จะมาศึกษากันต่อต่อไปนะคะ
ค่ะ
มีคุณชัยมงค
อ่ามาต่อที่ท่านต่อไปค่ะ